พอเลย ไก่ห้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมกูคนนะครับ วันนี้ขอต้อนรับท่านสู่ บ้านห้วยเกียตำบลนายาง อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ผมจะมาเสาะหาดอกก้านนะครับ ตามล่าหาดอกก้านที่มันเอาใส่แกงหน่อไม้นะครับ ไปครับ เข้าป่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เดินทางมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงไก่ป่านะครับ ตอนนี้นะ แอ็กซัน ไก่ป่า
ครับลองใส่
ผมจะพาท่านเดินทาง โดยเส้นทางธรรมชาตินะครับ สู่หมู่บ้านห้วยเกียนะครับ แล้วล่องน้ำที่ท่านเห็นนี่เป็น ห้วยเกียนะครับเนาะที่ว่าน้ำจะไหลผ่านบริเวณตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้มันมีน้ำไหลแล้วนะครับเปิดเลย ย้ายอพยพปากันออกไปอยู่ทางนอกครับ แต่ก่อนแต่นี่ลกหลักเดิมมันนี่อาศัยอยู่แถวเนี้ยครับ
ขึ้นไปบนมัน
ตอนนี้เขาก็มีหมามาตัวหนึ่งตัวนะครับ
คือว่า
นี่ก็เป็นร่องห้วยครับ ลำน้ำห้วยเกียแต่ก่อนเคยรอเลี้ยง พ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านห้วยเกียนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ เป็นออกไปอยู่ข้างนอกแล้วเพราะว่า ขาดน้ำขาดอย่างครับ หน้าฝนแถวนี้ก็จะชุ่มช่ำนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับเนาะได้ยิน มีไก่ปงไก่ปลา มีกระต่าย มีสัตว์อาศัยอยู่หนักนะครับตรงไหนนี่ นี่ก็เป็นร่องรอย ของคน สมัยแต่ก่อนนะครับ ที่มันอาศัยอยู่ครับ ปัจจัยสังกะสงสังกะสีอยู่เนาะ บ้านเก่ากันยังพอมีเหลืออยู่นะครับตรงบนพุ่นเนาะ พอมีเหลืออยู่นะครับ หมู่บ้านชุมชนห้วยเกียนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นเพียงกระจือ เหลือกระจือครับ เป็นอดีตไปแล้วนะครับเนาะ มีใครอาศัยอยู่แถวนี้ล่ะ นี่เขาก็มาตามพอ ห้อยหีดวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของมันสมัยแต่ก่อนนะครับ หรือบ่ค่อยเหลือร่องรอยนักแล้วครับ ทางนี้มันก็เคย ใจเดินกันสมัยแต่ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็น ป่าเป็นหญ้าขึ้นหกแล้วนะครับ เราจะมาตามรอยอดีตกันเนาะ สำหรับวิถีชุมชนหมู่บ้านห้วยเกียแต่ก่อนนี่มันก็ ป้ากันหล่อนท้องก็ตามห้วยเกียนะครับ ได้เสร็จเล็กเสร็จน้อยกับปอกินปอประทังชีวิตนะครับ แต่ก็หาอยากพอได้เหมือนกันนะครับ ตามลำห้วยของห้วยเกียเนี่ยนะครับเนาะ ตอนที่คนเฒ่าคนแก่บนเหล่ากันสืบต่อกันมาครับว่า มี
มันจะมีเหตุการณ์
คนโบราณเนี่ยเป็นสีทองกองสีแล้วแล้วก็คนหลู่กันเนี่ยด้วยความโลภของมนุษย์เนี่ยหลู่กันนะครับ หลู่กันนะท้องเตี๋ยวสีได้นะ ก็เลยท้องนะก็เลยยุบหายไปเลยครับเหลือกับเศษท้องที่สีที่ใจเลียเขาสีนะครับ แต่คนไทยท้องว่าเลยเนาะคนเมียงท้องว่าสีนะครับเนาะ ผลสุดท้ายท้องก็ยุบหายไปนะครับพูดถึงติดตามตำนานเหมือนนะ แล้วก็เหลือแต่เศษท้องน่ะเจ้าบ้านห้วยเกียนี่มันก็อาศัย หล่อนท้องกันนะครับ หล่อนเอาเศษขี้ท้องนะครับไปขายประทังชีวิตกันทำไร่ทำนา เสาะหากินกันนี่ครับเนาะเนี่ยผมก็จะมาตามห้อยเพิ่นนะครับตามห้อยโบราณนะครับเนาะ ไปครับไปต่อครับเดี๋ยวเราจะไปหาดอกก้านเนาะ นี่เป็นซาก ต้นไม้เก่าครับ ซากต้นไม้เก่าครับโอ้ หลายร้อยปีแล้วนะครับพอเราดูจากลำต้นนะครับเนาะ ปกไปขึ้นแล้ว แต่น่าจะมีสัตว์อาศัยอยู่ในนี้ครับเป็นลงเป็นแลนนี่มีอยู่นะครับแต่เราคุยมันนะเราจะปล่อยมันไว้ตามธรรมชาตินะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของระบบนิเวศนะครับเนาะ นี่เป็นเศษหัวเศษไม้เศษหัวสมัยแต่ก่อนนะครับเนาะยังเหลืออยู่นะครับเนาะแนวเสาแนวกั้นเขตเบิ่นครับ ที่ว่าแสดงว่า อันนี้เป็นของไข่ของไข่นะครับเนาะ นี่มันจะมี กั้นเขตแดน จากต้นไม้ดีท่านผู้ชมเห็นในตอนนี้ก็น่าจะเป็น ต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่าก็ครับมองอะไรผมมาดีหรือว่ามันขวาไปตามกาลเวลา หรือว่าเปิ่นเอามาบุบเผาเอาแลนนะ แลนอย่างสัตว์นี่มันจะสอบอยู่ใน กอไม้จะนี่นะครับ ท่านผู้ชมที่ จะเข้าป่านะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมาด้วยก็คือ ยากันยุงนะครับน้ำนะครับ อุปกรณ์ของใจจำเป็นนะครับเนาะลืมเตรียมมาด้วยนะครับ เพราะในป่าก็มียุงนะครับแป๊มเปิม ไฟเช็คไฟเช็คนะครับเตรียมมาด้วยเด้อ แนวหัว กันเขตแดนอยู่ทั้งปุ่นนะ เสียดายเนาะแถวนี้มีไขมาอยู่ครับ เป็นสมัยก่อนนี่ถ้าจะปะคน เป็นใหญ่เอาไปหลาย40-50 ปีแล้วครับที่เป็นใหญ่เอาไปนะ เจ้าบ้านห้วยเกียนะครับเนาะ
ไม่ใช่คือนักเล็กอันนี้จะเขาตีอย่างฮะ
นี่ท่านผู้ชมผมเจอหินยำหัว คล้ายๆอย่าง เล็กกำใจเนาะลืมเอาแข่งสแกนมาได้ครับถ้าแข่งสแกนมาหูเนี่ยเป็นหยัง
ไปยี่ปะแหล่ไป
แต่แถวนี้นี่มันถึงมีแหล่แต่สมัยก่อนครับ
ปุ่นนาทีวันเยอะ
นี่ก็โดนน้ำ ตอนนี้ฝนตกหนักๆก็น่านะครับ <laughs> ล่มลงคนเดียวเลยครับ งั้นอ่ะมันกำลังออกนะครับเขาปบที่เขาปบนี่ต้นน้อยเดียวครับ เขาล้อมันใหญ่เนาะเขาจะเอานะครับนี่มันน้อยอยู่เขาเอามันอ่ะ ลูกดอกก้าน เตียงหันนี่เป็นสาก ห้างนะครับเนาะเป็นเอาไว้นั่งล่าสัตว์เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวพกสัตว์แถวเนี้ย มีที่นั่งที่ยืนอย่างดีเลย ผมปะแมงอย่างหัวเนาะคนบ้าน บางบ้านก็ว่าแมงแสงตีนบางบ้านก็แมงขี้ตืด <laughs>
คือยัก
กินกือหยัก ฟงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นี่อาจจะมีสัตว์อยู่นะครับ จะเป็นแลนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยห้องคุยมันนะครับ มีคนสวกนี่นะไปครับไปต่อ นี่ท่านผู้ชมพอ หน้าตาของดอกก้านที่ออกเองทำธรรมชาตินะครับตอนนี้ผมป้าละหนึ่งดอกครับ มันก็ แฝงตัวอยู่กับธรรมชาติ ได้อย่างดีเหมือนกันครับ
มันเนียน ก็หาไป
ที่มาของบ้านห้วยเกียกันเนี่ยครับ หน่วยบะเกียเนี่ยครับที่เป็นว่าเนาะ เต็มแพทแล้วครับ หน่วยบะเกลือ เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับต้นบะเกีย
เอาเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาเดินมาถึงเขาก็ปบใส่ไข่ไก่สองแกนครับ ไข่ไก่ปลาครับเขาเมาเนาะเขาเก็บไว้นี่นะครับน้องที่มันมาไข่มันแผ่หนักๆนะครับขยายพันธุ์นะครับเนาะ ไปครับไปต่อครับ
บ่เอาละ
ตัวนี้ก็ยังไง ปูนหำต้นนะครับน้อยๆเนาะ ตัวนี้ก็ยังไง ปูนหำต้นนะครับน้อยๆเนาะ นี่มันขนัดด้วยนะครับมันนัดปลา จัดหลายตีครับนัดปลานัดดอยด้วย มาปะใส่ปลาสับปะรดนะครับเนาะ คนไทยเขาเรียกสับปะรดคนเมียงเรียกบักขนัดนี่นะครับเนาะ ขอจบ คลิป ท่องเที่ยวหมู่บ้านห้วยเกียบ้านนายาง ไอ้เพียงแต่อีก่อนเด้อครับ
เขาแป่งไม้เนาะทะลุไม้
พอดอกการได้ก็จัดหนักพอได้เหมือนกันนะครับขอสวัสดีครับ นี่นะครับคนวาสนาดีนะครับ